ตลอดทั้งพี่น้องเพื่อนครูที่ เคารพทุกท่านครับ กับผมในนามคณะกรรมการจัดงานเปิดบ้านวิชาการ สุรินทร์3เรียนดีมีความสุข ขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ ตามที่สพฐ.ได้ประกาศนโยบายในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พวกเราชาวสุรินทร์3ได้มีการนำนโยบาย มาดำเนินการในการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนโดยผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆลงสู่ระดับชั้นเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้กรอบแนวคิดการบริหารงาน3ส คือ สะอาดส่งเสริมสนับสนุนผ่านการมีส่วนร่วมโดยใช้เครือข่ายการจัดการศึกษาเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 24 เครือข่ายการจัดการศึกษา
ปิดตรงนี้เลยใช่ไหมคะไม่ใช่ให้เจ้านาย
จาก 6 อำเภอ
ท่านประธานกล่าวก่อนไม่ใช่เหรอคะ
233 โรงเรียน โดยแต่ละเครือข่ายการจัดการศึกษามีความโดดเด่นของตนเองตามบริบทพื้นที่และชุมชน กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการสุรินทร์3เรียนดีมีความสุข จึงเป็นจุดสำคัญส่วนหนึ่งที่จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นเวทีแห่งการเชิดชูชื่นชมความสำเร็จของการพัฒนาผลงานของเครือข่ายการจัดการศึกษาโรงเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเพื่อสืบสานต่อยอดและพัฒนาคุณภาพต่อไป กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการสุรินทร์3เรียนดีมีความสุข ครั้งนี้เป็นการนำเสนอนิทรรศการของเครือข่ายทั้ง 24 เครือข่าย และโรงเรียนที่มีผลงานเชิงประจักษ์ตามนโยบาย จุดเน้นของสพฐ.และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ให้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีดร.ชนะ สุ่มมาศผู้เชี่ยวชาญด้าน การแนะแนว รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษและผู้ด้อยโอกาส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เปิดงานมอบนโยบายและเยี่ยมชมนิทรรศการต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและแขกที่ผู้มีเกียรติ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดบ้านวิชาการ สุรินทร์3เรียนดีมีความสุขในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน จะเห็นได้ว่า มีการดำเนินกิจกรรมแต่ละรอบปีเรียบร้อยแล้ว ควรมีเวทีให้ทุกคน ได้นำเสนอแลกเปลี่ยนกันในวงวิชาชีพครู และนำเสนอต่อสาธารณชน เพื่อการพัฒนาต่อยอด อีกทั้งเป็นการผลักดันให้วงการศึกษาสุรินทร์เขต 3 พัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมกัน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ผม รู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจดีของชาวสุรินทร์เขต 3 ในการร่วม จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำกลับไปใช้ในห้องเรียน ในโรงเรียนของทุกท่าน ผมขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 คณะผู้บริหาร และผู้ดำเนินงานทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกิจกรรม ขอให้การกิจกรรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน เปิดบ้านวิชาการสุรินทร์เขต 3 เรียนดีมีความสุขณ บัดนี้ครับ
ครับและเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการ โอเค
ออกเสียงว่าฉันรักเธอ พี่ตาได้พูดว่า